นายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลกิจกรรมขับร้องสรภัญญะสรรเสริญหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ชาตกาลบูรพาจารย์รำลึก ณ วัดเกษมสำราญ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูสรรเสริญพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และส่งเสริมเผยแพร่พุทธธรรม โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมในการประกวดจำนวน สามสิบห้า คณะ และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนเขื่อนสิรินธรร่วมสนับสนุนมูลนิธิกองทุนไทยจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาอาชีพชุมชนและนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐานเพื่อการพึ่งตนเอง งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในการต่อยอดสนับสนุนกลุ่มอาชีพเป้าหมายได้แก่กลุ่มจักสานทอผ้าไม้ตีพริกแปรรูปอาหารและกลุ่มไข่เค็มบ้านห้วยแดงหมู่เก้าตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนหกสิบคนซึ่งเป็นหมู่บ้านในพื้นที่กฟผ.เขื่อนสิรินธรสนับสนุนโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนได้รับโล่รางวัลชนะเลิศประเภทชุมชนระดับประเทศ สอง ปีซ้อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้รับคัดเลือกเป็นชุมชนต้นแบบโครงการชีววิถีกฟผ.เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานายวิรุธวิชัยบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายสักการะเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงในการนี้นางสิริเพ็ญพุทธจักรรองปลัดเทศบาลนครอุบลราชธานีนำพนักงานเทศบาลร่วมพิธีวางพานพุ่มและมีผู้แทนส่วนราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนร่วมพิธีวางพานพุ่มวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกันการประกวด Bark on yard แต่งกายสัตว์เลี้ยงแสนรักรุ่นไม่จำกัดอายุณลานสนามหญ้าหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีในงาน Winter Market ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป กติกาการแข่งขันการแต่งกายทีมคู่น่ารักระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ผู้เข้าร่วมแข่งขันหนึ่งคนไม่จำกัดอายุกับสัตว์เลี้ยงไม่จำกัดจำนวนเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาทส่งใบสมัครได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีหมดเขตส่งใบสมัครในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สาม คณะอสมกลุ่มสตรีตำบลคันไร่ร่วมฝึกซ้อมรำเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานท่องเที่ยวอำเภอสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ และงานครบรอบ สี่สิบเก้า ปีเขื่อนสิรินธร สองพันยี่สิบเอ็ด เที่ยวอำเภอสิรินธรเมืองสองเขื่อนเยือนวิถีไทยลาว ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณสันเขื่อนสิรินธร นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หอการค้ากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้รับการรองรับจากสภากีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซึ่งจะมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากชาติต่างๆในอาเซียนจำนวน สิบเอ็ด ชาติ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น สามสิบ ชนิดกีฬา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองมวลสารศักดิ์สิทธิ์สร้างเหรียญหลวงปู่มั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองมวลสารศักดิ์สิทธิ์สร้างเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล และพิธีอธิษฐานจิต ซึ่งมีพระเถราจารย์เจ้าคณะจังหวัด ทั้งฝ่ายมหานิกายและฝ่ายธรรมยุตพร้อมคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูป ร่วมประกอบพิธีดังกล่าว ณ อุโบสถวัดเลียบ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกปภ.สาขาพิบูลมังสาหารจะทำการหยุดจ่ายน้ำชั่วคราว เพื่อทำการล้างถังน้ำใส สถานีผลิตน้ำแม่ข่ายพิบูลมังสาหาร ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขอให้ผู้ใช้น้ำสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงเวลาดังกล่าว กปภ.สาขาพิบูลมังสาหารจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ เทศบาลตำบลนาโพนำโดยนายสว่างวงใหญ่นายกเทศมนตรีตำบลนาโพคณะผู้บริหารปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานจ้างเทศบาลตำบลนาโพเข้าร่วมกิจกรรมพิธีเปิดและลงแขกเกี่ยวข้าว ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงโคกหนองนาศรีเจริญโมดลศิวิไลตำบลนาโพอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานสมโภชรูปหล่อบูรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนาราม พิธีฉลองอาคารบูรพาจารย์ฉลองอายุวัฒนมงคลห้ารอบ ถวายมุทิตาสักการะฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชธรรมสุธีนทเอกปทหกพกสพมเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนารามเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานีณวัดศรีอุบลรัตนารามในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้